สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ด แกงเออบ่แม่นแกงเห็ด <laughs> โตะมันต้มเห็ดไปถ้ากินจ้ะ ต้มเห็ดเฮาเก็บเห็ดเผิ้งหวานเฮาได้มาหลายอ่ะ สิต้มใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะสิมาพามาเฮ็ดนะจ้ะว่า เฮ็ดจั่งใดเฮาเก็บไว้กินโดนรสชาติก็ยังแซ่บคือเก่าจ้ะเนี่ยเห็ดเผิ้งหวานจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ เก็บได้มาจ้ะ เก็บมาก็สิต้มไว้แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งกันจ้ะ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ ทำความสะอาดก่อน จ้ะเห็ดผึ้งหวานงามๆเลยจ้ะ เนี่ย อวบ อืม จ้ะ ทำความสะอาดล้างๆ นี่ขูดออกจักหน่อย ขูดดินเขาออกจ้ะ ทำความสะอาดข้างนอกแล้วเช่นนึงแล้วก็มา น้ำอีกจ้ะ บ่มีหนอนเลยจ้ะ โดนแทะหน่อยหนึ่งแต่ก็บ่มีหนอนจ้ะ เฮากินบ่ทันเราก็ต้มไว้แช่ช่องฟรีซไว้จ้ะ อู้อันนี้ย่างใหญ่เลยนะ นี่จ้ะ ถ้ามันใหญ่ก็สิผ่าเคิงแล้วพี่น้องเคิงเดียวจ้ะ บ่ต้องผ่าหน่อย จ้ะอู้ขาวอวบเลย สิผ่าเคิงจั่งซี้เลยจ้ะ ว่าแล้วว่าสิต้มทั้งอันบ่ผ่าเคิงดีกว่าจ้ะ เนี่ย ขาวอวบเลยจ้ะ นี่จ้าพอมันสะเด็ดน้ำแล้ว ใส่ถุงแพ็คจ้ะ ขาวอวบเหมือนเดิมใส่ถุงไว้ นี่จ้ะ เก็บอีกได้มาอีกก็สิใส่ช่องฟรีซไว้จั่งซี้แหละจ้ะ ไปเก็บไปกินโดนๆ ขาวๆอวบๆเหมือนเดิม ของมันแพงจ้ะ ของมันแพงเราต้องไม่ทิ้งนะจ๊ะ จ้ะแล้วละจ้ะพี่น้อง แพ็คแบบนี้แล้วก็ยัดใส่ช่องฟรีซจ้ะ เอาพอแกงหม้อหนึ่งนะจ๊ะ เราก็เก็บไว้ได้กินไว้โดนละจ้ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนหรือว่าเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะจ๊ะที่เขามาชมเขามาติดตามนะจ๊ะที่เขามาเป็นกำลังใจมื้อนี้ก็ส่ำนี้แล้วจ้ะ ฝากติดตามมันคลิปต่อไปเรื่อยๆจ้ะฝากเป็นกำลังใจให้กันแน่จ้ะให้เธอไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยเด้อจ้ะส่ำนี้แล้วจ้ะสวัสดีจ้า